สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตกาแฟกันนะคะ ทุกๆคนคงดื่มกาแฟกันเป็นประจำอยู่แล้ว ฉะนั้นเรามาดูกาแฟที่เราดื่มกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง เราเปรียบเทียบกันนะคะ เปรียบแก้วน้ำสองใบนี้เป็นหลอดเลือดของเรานะคะ วันนี้เมื่อเราดื่มกาแฟ เราก็จะตักกาแฟ ใส่ไปในแก้วนะคะ ยี่ห้อแรกคือ Amfee กาแฟสำหรับคนไทย ยี่ห้อที่2เราไม่บอกยี่ห้อเนาะ เป็นทั่วไป ใส่ไปในแก้วเหมือนกัน ดูการละลายของกาแฟนะคะ แก้วแรก Amfee เขาจะค่อยๆละลายตกไปในแก้ว แก้วที่2เขาตกวุบไปก้นแก้วเลย เมื่อถึงเวลาที่เราดื่ม เรามาดูกันนะคะ เททั้งสองแก้วนี้ลงไปในน้ำพร้อมกัน เกิดอะไรขึ้น โอ้ ถ้าเราทานกาแฟ Amfee เมื่อเราทานหมดแก้วแล้ว เห็นไหมคะ แทบจะไม่มีตะกอนตกในก้นแก้วเลย แสดงว่า กาแฟที่เราดื่มเข้าไป แทบจะไม่มีตกค้างในหลอดเลือด เพราะถ้าเราดื่มน้ำตามไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะล้างหมด แต่ดูอีกยี่ห้อนึงนะ เกิดอะไรขึ้น เขามีค้างอยู่ก้นแก้วนั่นหมายความว่าถ้าเราดื่มลงไป กาแฟก็จะตกค้างอยู่ในหลอดเลือดของเราซึ่งมีจำนวนมากทีเดียว เมื่อเห็นอย่างนี้แล้ว คิดว่าควรดื่มแก้วไหนดีคะ?